บ่ต้องห่วงครับพี่น้องครับบ่ต้องห่วงครับ Amazing ประเทศไทยสู้กาฬสินธุ์ผมบ่ได้ครับบ่รู้ว่ามันเกิดอิหยังขึ้นครับถนนอยู่ดีๆสองเลนก็มาปลูกหญ้าปลูกหญ้าแล้วก็มาเป็นฟุตบาทก็บ่รู้ว่าเขาเจ้าคิดได้จังไหนครับบ่รู้ว่าคิดได้จังไหนครับเอาฝากหน่วยงานครับไปบ้างครับ <laughs> ผมอยากบอกว่าอยู่กาฬสินธุ์พี่น้องครับโอ้ยมวนซะมวนรอดให้มันมวนรอด <laughs> ให้มันครับให้มันมวนเลย
ทำเพื่อปลูกหญ้าบนถนนจังหวัดกาฬสินธุ์ ชาวบ้านเห็นแล้วก็งงนะครับ ถนนในเมืองกาฬสินธุ์ปลูกหญ้าตกแต่ง ต่างตั้งคำถามว่าทำแล้วได้ประโยชน์อะไร ชาวบ้านในจังหวัดกาฬสินธุ์ได้แชร์ภาพถนนบายพาสสงเปลือยนะครับ เลี่ยงเมืองจากตัวเมืองกาฬสินธุ์เชื่อมต่อไปยังอำเภอยางตลาด ที่มีการปูหญ้าบนถนน พร้อมแสดงความเห็นวางท่อระบายน้ำเข้าใจได้ แต่ปูหญ้าทำไปเพื่ออะไร เพราะถนนทางหลวงเพื่อให้ถนนสัญจร ก็ควรทำให้ไหลทางกว้างขึ้นนะครับ ชาวบ้านในพื้นที่แอบเซล Amazing คงจะเป็นถนนเส้นเดียวในประเทศไทยสำหรับหญ้าบนถนนปูไปแล้วหลายร้อยเมตร ชาวบ้านที่อยู่บริเวณดังกล่าวนะครับ บอกอีกเสียงไม่เข้าใจทำไมปูหญ้า เพราะทำให้ถนนแคบลง เสียดายงบประมาณนะครับ อยากรู้ว่าทำโครงการนี้แล้วได้ประโยชน์อะไร